อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมพบกับรายการเจาะประเด็นการศึกษาโฟกัส Pendidikan กับผมอาหมัดรอดีเบนเจฮารับหน้าที่มาเป็นผู้ดำเนินรายการเป็นประจำนะครับโดยเรามีการสลับปรับเปลี่ยนกับจูลีนะฮะวันนี้ท่านท่านผู้ชมครับมีความพิเศษนิดนึงนะฮะเนื่องจากว่าผมได้พาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านตึงงออำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสนะครับว่าเราในวันนี้นะฮะเราจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการจัดการการศึกษารูปแบบการศึกษาของโรงเรียนนี้มีความแตกต่างกับโรงเรียนทั่วไปอย่างไรรวมไปถึงเราจะไปดูกิจกรรมเสริมของโรงเรียนนี้เป็นที่น่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันในช่วงหน้าครับสำหรับในช่วงนี้เราไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
สี่ห้าหกก็เรียน แปดถึงทีนี้ถ้าไม่เปิดฝาห้องแบบนี้ สอนไม่ได้ พอพอมัน สี่ห้า สี่ชั้น สอนปรับแก้
ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการเจาะประเด็นการศึกษาโฟกัส Pendidikan วันนี้ท่านผู้ชมอยู่กับผมอามัดรอดีเบนจาฮะนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวกับท่านผู้ชมในช่วงแรกเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาครับว่าวันนี้ผมและทีมงานพาท่านผู้ชมมาที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่บ้านเตงงออำเภอศรีสาครจังหวัดนราธิวาสนะครับหรือว่าเรียกสั้นๆก็คือตชดบ้านเตงงอโรงเรียนตชดบ้านเตงงอนั่นเองนะครับในช่วงนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมมาเพื่อจะมาทราบถึงบรรยากาศหรือว่า รูปแบบการศึกษาของโรงเรียนนี้นะครับผมก็เลย มีโอกาสได้มาพูดคุยกับ ครูใหญ่ของโรงเรียนตชดบ้านเตงงอนะครับท่านคือร้อยตำรวจโทสุวิทย์ช่วยเทวฤทธิ์ครูใหญ่โรงเรียนตชดบ้านเตงงอสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ถือได้ว่าเป็นโอกาสพิเศษสำหรับผมเลยทีเดียวนะครับที่ได้มาเยี่ยมโรงเรียนแห่งนี้
ครับ
ซึ่งดูภายในโรงเรียนก็มีบรรยากาศที่สวยงามน่าอยู่จริงๆนะฮะ
ครับ ครับผม
อยากจะให้ท่านอธิบายถึงความแตกต่างระหว่างโรงเรียนตชดกับโรงเรียนทั่วไปมีความแตกต่างอย่างไรครับ
โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับ เอ่อ ความแตกต่างที่เห็นได้เด่นชัดก็คือ
ครับ
เรื่องของการจัดการเรียนการสอนที่เรามีรูปแบบของโครงการพระดำริสอดแทรกอยู่ด้วย
อืม
คือมีรูปแบบของโครงการที่ชัดเจน
อืม
การเรียนการสอนตามพรบการศึกษาชาติ หรือตามสาระหลักสูตรอะไรเราก็มีครบหมดทุกอย่าง
อืม
แต่ว่าของเราต้องมีโครงการพระดำริแปดโครงการของสมเด็จพระเทพรัตน์
อืม อืม อันนี้คือพิเศษ
พิเศษ
อืม
เพื่อนำมาพัฒนาเด็ก
ครับ
และพัฒนาชุมชน และเป็นแบบอย่างชุมชน
อืม ครับ
เรื่องในปัจจุบันนี้เราก็มาเน้นว่าในในแปดโครงการนั้น มาผนวกรวมให้มันเห็นเด่นชัดก็คือศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง
อืม
ครับเพื่อจะเป็นแบบอย่างแก่เด็ก
อืม
ได้เรียนรู้ได้ทำกิจกรรม
อืม
เสริมการเรียน
อืม
แล้วก็ส่วนหนึ่งเพื่อใช้เป็นแนวทางในการประกอบอาชีพของเขาแล้วก็เป็นแบบอย่างให้กับชุมชนด้วยครับ
ครับ อืม อืม ในส่วนของรูปแบบระบบการจัดการตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
การจัดการตรงนี้ก็คือเราเน้นว่า ให้ผู้ปกครองมามีส่วนร่วม
อืม
ต้องให้เขามามีส่วนร่วมให้มากที่สุด เพราะว่ามันเป็นวิถีชีวิตที่เขาจะนำไปใช้ชุมชน
อืม อืม
ที่เราทำศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงควบคู่ไปกับการเรียนการสอน
ครับ
และนำโครงการพระดำริมาจัดทำ
ครับ
ก็เพื่อว่า ในวิถีชีวิตของเขา มันก็อยู่ในรูปแบบของเกษตรกรรมอยู่แล้ว
ใช่
แล้วพื้นที่ในชุมชนก็มีการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ทำสวนผลไม้ เพราะฉะนั้นการที่เราเอาตรงนี้มาให้เด็กได้เรียนรู้
อืมๆ ครับ
แล้วทำขึ้นมาให้มีรูปธรรม ให้เขาได้ดูเป็นแบบอย่างเพราะบางอย่าง
อืม อืม
เมื่อโลกมันเปลี่ยน
อืม
เทคโนโลยีใหม่ๆมาผสมผสานของการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์
อืม อืม
ธรรมชาติมันไม่เอื้อ
อืม
ไม่เอื้อที่พอเรามีเทคนิคใหม่ๆไปเสริมเข้าไป
ครับ
ชาวบ้านเขาก็เห็นรูปแบบที่มันดีกว่า
อืม
หรือว่าไปพัฒนาของเขาได้เพิ่มขึ้น เขาก็จะ
อืม
เอารูปแบบเหล่านี้ไปใช้ที่บ้าน
อืม
ครับ
ปัจจุบันนี้โรงเรียนตชดบ้านแตงงอมีจำนวนนักเรียนมีจำนวนกี่คนครับ
ปัจจุบันนี้มีสองร้อยสิบเก้าคน
สองร้อยสิบเก้า คน
เป็นคนไทยมุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ครับทั้งหมดเลย เพราะชุมชนนี้มุสลิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
อืม ในในส่วนของครูเลยฮะ
ครูเรามีครูตำรวจตระเวนชายแดนห้านาย
อืม
นะครับนะแล้วก็จ้างศิษย์เก่าเพื่อใช้งบโรงเรียน
อืม
ช่วยสนับสนุนการเรียนก็จ้างในอัตรา
อืม
ค่าจ้าง ขั้นต่ำ
อืมอืม
ต่ำมากๆนะครับ เพราะว่าเราถือว่าเป็นลูกศิษย์ของเรา แล้วก็เขามีจิตอาสาที่จะช่วย
ครับ ครับ
นะครับ ก็ประมาณ สี่พันห้าร้อย
ต่อเดือนอืม
ต่อเดือน ต่อคนนะครับ
อืมอืม
ทีนี้ลูกศิษย์ของเราก็เห็นความสำคัญว่าเออ เขาได้มาช่วยงานโรงเรียน
ครับ
ก็เหมือนกับพี่มาสอนน้อง
อืม
นะครับ เพราะกำลังเราขาดแคลน
อืม
ก็เลยมีลูกศิษย์ที่เขามีใจอาสามาช่วย
อืมอืม
ครับ
เอ่อ ในส่วนของ เอ่อ รูปแบบระบบการเรียนการสอนตรงนี้มีความแตกต่างอย่างไรกับโรงเรียนทั่วไปบ้างครับ
การเรียนการสอนที่จริงเรา ในภาวะที่ขาดแคลนครู
ครับ
แล้วก็นักเรียนเรามีอยู่เยอะ
อืม
นะครับ ทีนี้พอมันขาดแคลนเลย รูปแบบการเรียนการสอนของเราที่ผิดแปลกไปจากธรรมชาติก็คือ
อืม
พอครูเราน้อยเราก็มาปรับว่า
อืม
ในสภาพความจริงของเด็ก
ครับ
ในพื้นที่ เป็นนักเรียนสองภาษา
อืม
คือถนัดภาษามาลายูมาจากบ้านเพราะฉะนั้นการเรียนรู้ภาษาไทยนี้จะช้า
ครับ อืม
พอช้าบางคนที่เร็วก็เร็ว
ครับ
ก็เลยมาปรับว่าในเมื่อเราขาดแคลนอยู่
อืม
แล้วมันเป็นวิธีทางที่เพื่อแก้ปัญหาด้วย
อืม
เราก็จะนักเรียนเป็นสามกลุ่ม
อืม
ในช่วงเช้าจะจัดเป็นสามกลุ่มก็คือมีกลุ่มที่เรียนอ่อน
อืม
คือยังอ่านไม่ค่อยออกเขียนไม่ค่อยได้
ครับ อืม
แล้วก็กลุ่มที่ปานกลาง
อืม
กลุ่มที่เรียนรู้ได้เร็ว
อืม ในระหว่างสามกลุ่มตรงนี้คือชั้นเดียวหรือว่าแต่ละชั้นไป
หลากชั้นเลย
หลากชั้น
โดยจะแยกเป็น หนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่
อืม
ห้า หก
อืม
จะทำเป็นสองห้อง
อ๋อ
แล้วก็เพื่อเป็นการจัดการให้มันเพียงพอกับครู
อืม
ทีนี้ในกลุ่มด้อย
อืม
ก็จะให้ ครูสอนในรูปแบบของการแจกลูกสะกดคำ
อืม
นะครับซึ่งเป็นแนวทางที่องค์สมเด็จพระเทพรัตน์
อืม
ท่านให้ใช้วิธีการแบบนี้เพื่อแก้ปัญหาทีนี้การจัดการแบบนี้
อืม
มันก็มีส่วนดีหนึ่ง
อืม
ลดปัญหาการขาดแคลนครู
ครับ
คือเด็กได้เรียนรู้เสมอกันสองเป็นการปรับ
อืม
เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ทัน
อืม ครับ
ให้เรียนรู้ทันกันคือถ้าเอาเด็กอ่อนไปเรียน
อืม
ร่วมอยู่กับเด็กเก่งนั้นตลอด
อืม
ไอ้ที่อ่อน
ก็ยังอ่อนอยู่นั่น
ก็ยังอ่อนอยู่เหมือนเดิมส่วนไอ้ถ้าเราจะลากกลุ่มอ่อนไอ้กลุ่มที่เรียนรู้เร็วเขาก็ไม่ได้อะไรเลยเด็กก็จะเบื่อก็เลยต้องมีเวลาช่วงแยก
ครับ ครับ อื ม อืม อืม
เสร็จแล้วพอเวลาช่วงบ่าย
อืม
เราจะ เป็นการจัดการเรียนแบบ ให้ได้เรียนรู้โครงการพระดำริ
ครับ
คือให้เรียนรู้วิถีชีวิตเกษตรกรรมให้เรียนรู้การปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์การทำกิจกรรมในศูนย์เศรษฐกิจพอเพียง
อืม อืม อืม
นะครับอันนี้เป็นเป็นรูปแบบของการเรียนเพื่อนำไปใช้ในชีวิตนะครับคือเรียนรู้ชีวิตของเขา
อืม อืม
แต่มันก็ต้องผสมผสานในรูปแบบของ เอ่อการเรียนการสอนวิชาการในนั้นไปด้วยนะครับ
อืม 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 แล้วอย่างที่ท่านบอกเมื่อสักครู่บอกว่าในช่วงเช้าก็มีการปะปนกันระหว่างนักเรียนชั้นป
ครับ
หนึ่ง ป สาม
ครับ
มาปะปนกัน
ครับ
โดยเราคัดแยกนักเรียนที่มีระดับแตกต่างกัน
ครับ ครับ
แล้วทำไมเราไม่ไม่ไม่แบ่งแล้วเราทำไมทำไมเราเอานักอย่างสมมติว่านักเรียนอยู่ในระดับอ่อนแล้วทำไมเราเอานักเรียนระดับอ่อนไปอยู่ชั้นป
ครับ
สี่ ป ป ห้า นี้ได้ ทำไมเราไม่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 ให้เขาผ่านก่อน
ให้ให้เขาผ่านผ่านชั้นไปก่อน
อ่าฮะ
อันนี้ก็ไม่ได้อีกมันอาจจะขัดต่อ
อ๋อต่อระบบการศึกษา
เอ่อต่อระบบการศึกษา
อืมอืม
แต่ว่าเราต้องการทำแค่ว่าหนึ่งเพื่อแก้ปัญหาช่วงระยะเวลาที่เราขาดแคลนครู
อืม
สองก็เพื่อแก้ปัญหากลุ่มที่ยังอ่านเขียนไม่คล่อง
อืม
ครับก็ต้องปรับขึ้นมาเพราะถ้าให้เขาไปนั่งอยู่ในสภาพที่เรียนร่วมกับคนอื่น
ครับ อืม
มันจะเกิดภาวะเหมือนที่กล่าวเมื่อกี้แต่คนที่ได้แล้วก็ก็เบื่อ
อืมอืม อืม
แต่คนที่ไม่ได้แล้ว ของง่ายยังไม่ได้ทีนี้พอไปเจอของยากก็ยิ่งหนักไปอีก
อืม ครับ
เพราะนั้นก็เลยต้องมาใช้ระบบปรับขึ้นไป
อืมอืมอืมในส่วนของการเปลี่ยนแปลงนะฮะหลังจากที่เราได้มีการรวมชั้นหรือว่ามีการแบ่งแยกชั้นคนระดับกลางระดับด้อยระดับสูง
นะครับ
อ่า มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างครับต่อตัวนักเรียน
มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นก็คือกลุ่มที่ด้อย พอเรามาใช้ระบบการสอนแจกลูกสะกดคำ
อืม
แล้วก็มาปรับกลุ่มด้อย ให้เริ่มรู้พื้นฐานของภาษาไทยก่อน
อืม ครับ
อย่างเช่นว่า พยัญชนะสระ
อืม
เมื่อยังไม่รู้จักวิธีการผสม
อืม
การผันเสียงการออกเสียง
ครับ
การสะกดคำหรือบางคนยังไม่รู้จักรูป
อืม อืม
รูปอักษรรูปสระ แบบนี้เขาไม่ได้อะไรเลยเพราะนั้นจำเป็นต้องเอามาปรับก่อนพอปรับก่อนพอเขาเรียนรู้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราปรับทั้งปี
อืม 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 อืม
แต่เราจะใช้เวลาอาจจะช่วงเช้าสองชั่วโมงสำหรับชุดนี้
อืม ครับ
แล้วก็ต้องไปเรียนใน รูปแบบปกติร่วมกับเพื่อน
อืม อืมๆ
นะครับแต่ว่าจะต้องพยายามทำเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้เพื่อไปแก้ปัญหากลุ่มที่ไม่ได้
อืม อืม
เพราะถ้าเราปล่อยไว้ มันก็จะเด็กอยู่ไปจนถึงป หก ก็ยังไม่ได้อะไรขึ้นมา
อืม
คือก็ก็ยังอ่านไม่ได้ยังเขียนไม่คล่องเหมือนเดิมเพราะนั้นเลยต้องใช้เวลาปรับ
อืม อืมอืม อืมอืม
ครับ
ด้วยเวลาของเราที่จำกัดครับท่านครับ เอ่อ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ย เรามี เอ่อ เรามีการจัดกิจกรรมที่มีความแตกต่างกับโรงเรียนทั่วไปอย่างไรบ้างครับ
กิจกรรมที่ที่แตกต่างทั่วไปก็คือเราใช้พื้นที่โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้
ครับ อืม
เป็นที่เรียนเราไม่ได้ใช้แค่ในห้องเรียนเพราะฉะนั้นทุกทุกที่เป็นเป็นที่เรียนของเราหมด
ครับ ครับ
ใน แปลงเกษตร
ครับ
ก็เป็นพื้นที่เรียนภาษาไทยได้
อืม
ในสวนสมุนไพรในสวนพฤกษศาสตร์
อืม อืม
ในในกิจกรรมทุกอย่างที่เราทำโรงเรียน
อืม
มันเป็นแหล่งเรียนรู้ภาษาไทยของเด็กได้
อืม ๆ
อย่าง ชั้นป หนึ่ง
ครับ
หรือกลุ่มที่ก่อนป หนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งปีก่อนป หนึ่งเด็กหกขวบ
อืม
จะให้ใช้ พื้นที่ เป็นแหล่งเปล่งคำ
อืม อืม
อย่างเช่นว่าใบไม้
อืม
ใบไม้ใบไม้
อืม
ให้อ่านออกเสียงตามครูชัดๆหลายหลายครั้งหลายรอบแล้วก็ให้เขาเปล่งเสียงเองจากนั้นพอให้มันเป็นรูปแบบของประโยคขึ้นมา
ครับ อืม ครับผม อืม
ก็ใบไม้ใบไม้สีเขียว
อืม
เหล่านี้ใบไม้สีเหลือง
อือ ๆ ๆ
แล้วเราก็ใช้รูปแบบของธรรมชาติที่เรามีอยู่ในโรงเรียน
อืม อืมอืม
มาเป็น สื่อช่วยในเรื่องของภาษาเรื่องของการออกเสียง
อืม ครับ
นะครับ
อืม โอเคครับผม นี่ไงครับท่านผู้ชมครับ คือจุดเด่นของโรงเรียนตชด.ซึ่งผมคิดว่านะฮะไม่เฉพาะโรงเรียนตชด.แห่งนี้อย่างเดียว
ครับ
โดยโรงเรียนตชด.สองร้อยกว่าแห่งในประเทศไทยของเราก็อาจจะมีรูปแบบการศึกษา และก็รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ ก็อาจจะมีความคล้ายคลึงกัน
ครับ
เพียงแต่ลักษณะของท้องที่แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมครับ ผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ในแปลงเกษตรว่านักเรียนของโรงเรียนนี้มีส่วนร่วมอย่างไรกันบ้างครับ อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ เราติดตามชมในช่วงต่อไปครับ
Bidang tanah lebih dari seratus tiga puluh lapan rai, Mukim Pan, daerah Saiburi, wilayah Patani, diubah menjadi farm Mitali dari Baginda Permaisuri Agong, Kampung Pan, Mukim Pan, daerah Saiburi, wilayah Patani, untuk diadakan tempat bekerja dan tempat pengajian di sudut pertanian bagi penduduk Kampung Pan, Kampung Trok Ken dan Kampung Chongmu yang menjadi mangsa keadaan tidak aman, tidak ada pekerjaan oleh kerana keadaan bumi tak mengizinkan. Dari itu apa pekerjaan pun tak juga berjaya. Tuan Pricha Chui Chu yang dipertua Pejabat Pemajuan Bumi Wilayah Patani memberitahu bahawa Farm Mitali ini berusaha mengubahkan keadaan bumi dengan menggunakan ilmu tempatan, iaitu menanam buluh bila mendirikan kediaman. Boleh guna faedah dari pokok buluh dan pokok buluh mampu mengubah keadaan tanah itu sendiri. Daun-daun mudah dihancur. Oleh itu didapati dalam farm Mitali buluh yang berbagai jenis seperti buluh manis, buluh kimsung, buluh tong lem leng dan buluh liang si tong dan sebagainya. Di samping itu juga menggalak supaya memelihara ayam, maka pokok buluh menjadi seolah-olah bangunan pelihara ayam, najis ayam jadi baja bagi pokok buluh, segaligusnya tanah menjadi baik. Pendapatan dari ayam kampung, rebun, batang buluh dan makanan ramuan di antara ayam dan rebun.
ที่เห็นได้ชัดก็คือดินนะครับ เราจะดูสังเกตดูผิวหน้าดินบริเวณนี้กับบริเวณใกล้เคียงเนี่ย จะมีจะเห็นว่ามีเศษซากพืชอยู่มากมาย ผิวดินก็จะเป็นสีคล้ำ แล้วก็จะมี พืช ถ้าจะปลูกพืชอะไรลงไปก็สามารถขึ้นได้แล้ว ในอนาคตเนี่ย ในความเกื้อกูลนี้ก็มีแนวคิดที่จะปลูกผักหวานอีกนะครับ ผักหวานเป็นพืชที่ต้องการแสงน้อยก็อาจจะปลูกล้อมรอบโคนไผ่ ซึ่งมันก็จะเกื้อกูลกันอีกนั่นแหละ แล้วก็ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีก
Tuan Tosopon Thong Lap, pengarah Farm Mitali dari Baginda Permaisuri Agong Kampung Pen berkata bahawa penanaman pokok buluh dan pelihara ayam selalu disambuti masyarakat kerana ada makanan yang bermutu. Kejayaan ini ramai orang datang melawat sambil belajar. Dan pihak farm ada sedia benih buluh dan anak ayam untuk dipelihara di rumah masing-masing. Dan ini adalah satu lagi jalan pendapatan.
ตอนนี้คือว่าจะขยายพันธุ์ไผ่พวกนี้แหละครับ แล้วก็จะทดลองแจกให้ชาวบ้านที่มีความสนใจดูบ้าง เอาไปปลูกแล้วก็หาวิธีกั้นกั้นรอบแปลงไม้ไผ่อาจจะใช้ไม้ก็ได้ ใช้ตาข่ายก็ได้ แล้วเราก็จะพยายามเพาะพันธุ์ลูกไก่ ไปให้ชาวบ้านทดลองเลี้ยงดู ซึ่งอาจจะเป็นคือเหมือนกับว่าทดลองที่ฟาร์มทำจริงที่บ้าน คือได้สามารถช่วยชาวบ้านได้ส่วนหนึ่ง
Sekarang, Farm Mitali dari Baginda Permaisuri Agong Kampung Pen menjadi pusat lawatan sambil belajar dari seluruh penduduk selatan. Ahli farm beroleh pendapatan dari hasil pertanian, peternakan. Penduduk dari tiga buah kampung tersebut berkehidupan yang teguh dengan kasihan belas dari Baginda Permaisuri Agong yang baginda limpahkan kepada rakyat baginda.
ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่หน้าศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนตชดบ้านแตงงอนะครับแต่เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูรายละเอียดรวมไปถึงเราจะไปดูพืชพันธุ์ต่างๆที่ได้มีการปลูกโดยนักเรียนและครูตชดในโรงเรียนแห่งนี้นะครับว่ามีความสนใจอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
คือในส่วนของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนะครับเราก็มีโครงการพระราชดำรินะครับแปดโครงการโดยเฉพาะโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับ
ครับ อืม
ก็เป็นโครงการซึ่งเราจะต้องผลิต ด้านพืชผัก
อืม
ปศุสัตว์และก็ ประมง
อืม
นะครับเพื่อที่จะให้นักเรียนได้บริโภคเป็นอาหารกลางวันนะครับซึ่ง
อืม
จะเป็นโครงการที่เราทำต่อเนื่องนะครับตรงนี้ครับ
อืมในส่วนของชาวบ้านในพื้นที่เลยครับได้รับประโยชน์อะไรจากตรงนี้ด้วยด้วยหรือเปล่าครับ
ครับคือชาวบ้านนี้เราพัฒนา โครงการเกษตรให้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงชุมชนนะครับฉะนั้น
อืม อืม
ผู้ปกครองนักเรียน ก็จะ มา ศึกษาแล้วก็มาเอาความรู้ตรงนี้ไปแล้วก็ไปขยายสู่บ้านตัวเองได้นะครับ
อืมโดยปกติทั่วไปแล้วในส่วนในส่วนของศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงตรงนี้เราเปิดเปิดกว้างไหมครับสำหรับคนทั่วไป
เราเปิดกว้างในชุมชนนี้นะครับใครที่ มีความสนใจนะครับเราก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้แล้วก็จะขยาย
อืม อืม
ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยนะครับให้ไปขยายผลต่อในในหมู่บ้านได้ครับ
อืมอืมในส่วนของพืชพันธุ์ต่างๆในตรงนี้เนี่ยครับเอ่อได้มีการปลูกโดยใครบ้างฮะ
ตอนนี้ เอ่อ ก็จะมีครูเกษตรแล้วก็จะนักเรียน
อืม
นะครับนักเรียนซึ่งเรา มีวิชาด้านการเกษตรนะครับในการปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยงไก่นะครับแล้วก็
อืม อืม
ชาวบ้าน
ครับ
ซึ่งผู้ปกครองนักเรียนก็อาจจะมาช่วย
อืม
ในการ ปลูกพืชผักแล้วก็ศึกษา
อืม
เอาความรู้ด้านการเกษตรไปไปใช้ด้วยครับ
อืมผลผลิตนะฮะ
ผลผลิตนี่เราก็จะมีตลอดปีนะครับเราจะมี
อืม
พืชผักที่ อยู่ในร่มนะครับแล้วก็กลางแจ้งนะครับแล้วก็จะมี
อืม อืม
ผลไม้ที่จะกินได้ตลอดทั้งปีก็มีมะละกอมีกล้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกผักหวานผักเหลียง
อืม ครับ
หน่อไม้นะครับเราจะมีครบ
อืม
และด้านปศุสัตว์เราก็จะมีไก่ไข่
อืม อืม
นะครับซึ่งเราจะ สามารถที่จะผลิตได้ทั้งปีนะครับแล้วก็จะมีด้านประมงแล้วก็จะ
อืม
ปลูกเลี้ยงปลาทั้งปลากินพืชแล้วก็ปลากินเนื้อนะครับ
อืม ครับ
นะตรงนี้เราสามารถที่จะ เลี้ยงนักเรียนได้โครงการเกษตรอาหารกลางวันได้ได้ตลอดทั้งเทอม
อืม
และอีกประการหนึ่งก็คือโครงการอาหารเช้า
อืม
ซึ่งทางสบตนั้น เริ่มแรกก็สนับสนุนโครงการอาหารเช้ามาต่อนะแล้วหลังจากนั้นก็ได้
ครับ
ส่งมอบให้กับองค์การบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสนะครับให้สนับสนุนงบประมาณโครงการอาหารเช้ามาด้วย
อืม อืม อืมอืมอืม
นะครับ นอกจากผลผลิตทางการเกษตรที่เราได้ ให้กับนักเรียนบริโภคแล้วเนี่ยที่เหลือเราก็สามารถจำหน่ายให้กับ ชุมชนประชาชนซึ่ง
อืม
จะมาจัดซื้อในผ่านสหกรณ์
อืม
นะครับซึ่งโรงเรียนเราจะมีระบบสหกรณ์อยู่
อืม
ครับ
ในส่วนของราคาเมื่อที่เมื่อเราได้ได้จำหน่ายไปยังชุมชนต่างๆแล้วเนี่ยราคามีความแตกต่างกับท้องตลาดทั่วไปหรือเปล่าครับ
ราคาจะถูกกว่าท้องตลาด
ถูกกว่า
นะครับเพราะว่าอีกอย่างหนึ่งเป็นพืชผักที่ปลอดสารพิษสองก็
อืม อืม
บริโภคได้ สดๆนะครับ
อืมอืม
ตรงนี้ครับ
ท่าทีของผู้มาบริโภคหรือว่าผู้มาจับจ่ายหรือมาจำหน่ายสินค้าผลผลิตการเกษตรตรงนี้นะครับท่าทีของผู้บริโภคเป็นยังไงบ้างฮะ
เออประชาชนนี่ก็ โดยเฉพาะเรื่องไก่ไข่นะ
ครับ
เราต้องเข้าเขาเรียกว่าจองนะ
อืม
ต้องมีการจองนะครับนอกจากว่าเนื่องจากว่า
โอ้
เอ่อไข่ที่นี่จะไข่ทุกวัน
อืม
แล้วไข่สดแล้วราคาถูกกว่าท้องตลาด
อืม
นะครับแล้วก็ <coughs> ชาวบ้านก็ต้องการนะครับ
อืม
ครับ ได้รับความรู้จากโรงเรียนในการปลูกผัก แล้วก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พื้นเมืองครับ ได้รับความรู้จากโรงเรียนกลับไปปฏิบัติธรรมที่บ้าน โรงเรียนได้เป็นแบบอย่าง ในการดำเนินชีวิตของชาวบ้านที่นี่ครับ ถ้า ไม่มีต้นแบบแบบนี้เราต้องไปหา จากที่อื่นแต่นี้ ในข้อดีที่นี่อยู่ใกล้บ้านแล้ว ค่าค่าน้ำมันอะไรก็ไม่ต้อง เดินไปไกลแค่ ช่วงบ่ายถ้ามีปัญหาก็มาปรึกษาครูได้
คือโรงเรียนตชดเนี่ยแปดโครงการเนี่ย
อืม
ผมจะพูดถึงเกี่ยวกับตั้งแต่การดูแลตั้งแต่ในการตั้งครรภ์นะฮะ
ครับ
คือเราจะมีครูพยาบาลเนี่ยไปให้ความรู้กับสตรีในหมู่บ้านที่ตั้งครรภ์เนี่ย
อืม
ในการที่จะ ดูแลในการตั้งครรภ์ในการบริโภคอาหารอะไรต่างๆนะครับ
อืม
หลังจากตั้งครรภ์เสร็จเราก็จะมีเด็ก
อืม
ก่อนวัยเรียน
อืม
นะครับเราก็จะส่งเสริมเรื่องการศึกษาด้าน
อืม
การดูแลเรื่องเด็กก่อนวัยเรียนแล้วก็มาอนุบาล
อืม ครับ
เมื่ออนุบาลเสร็จแล้วก็มาเรียนชั้นประถมเนี่ยเราก็ให้ความรู้ด้านการศึกษาแล้วก็ ด้านการเกษตร
อืม
นะครับเมื่อด้านการเกษตรเมื่อเรียนจบ
อืม
ไปเนี่ยเราจะ <coughs> มันก็จะมีระบบเรื่องระบบสหกรณ์
ครับ
สหกรณ์ภายในโรงเรียน
อืม
เด็กก็จะเรียนรู้เรื่องระบบสหกรณ์เรื่องการ
อืม
ซื้อขายอะไรต่างๆนี่นะครับ
อืม
หลังจากสหกรณ์แล้วเนี่ยเราก็ยังมีเกี่ยวกับเรื่องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ
ครับ
อนุรักษ์ดินและน้ำเรื่องหญ้าแฝกเรื่อง
อืม
<coughs> ป่าไม้
ครับ
นะครับแล้วเราก็เกี่ยวกับเรื่อง โรคขาดสารไอโอดีน
อืม
นะซึ่งเราก็ส่งเสริมไม่ให้มีมีโรคขาดสารไอโอดีนนะครับ
อืมอืม
และเมื่อเรียนนักเรียนเรียนจบแล้วเนี่ยเราก็จะมีทุนในพระบรมราชานุเคราะห์
อืมอืม
ในทุนการศึกษาให้กับนักเรียนศึกษาต่อ
ครับ
นะครับนอกจากศึกษาต่อแล้วเนี่ย ศิษย์เก่าที่เป็นนักเรียนตชดเนี่ยเมื่อจบม
อืม
หก แล้วเนี่ยเราก็จะเปิดรับสมัคร
อืม
ครุทายาท
อืม
นะครับเพื่อสอบบรรจุเป็นตำรวจตระเวนชายแดนแล้ว
อืม
มาสอนกับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนในภูมิลำเนาที่ตนเองมีอยู่นะครับนี่คือ
อืม อืม
ความครบ ครบวงจรของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
อืมในส่วนของสุดท้ายนะฮะในส่วนของประชาชนที่อยู่ในละแวกของโรงเรียนนี้เนี่ยครับมีท่าทีอย่างไรกับโรงเรียนนี้บ้างครับ
เอ่อท่าที มี
ครับ
เขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมเนี่ย ประชาชนก็จะให้ให้ให้การมีส่วนร่วมนี้
อืม
อย่างเขาเรียกว่าด้วยความเต็มใจ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็ลูกหลานตัวเองมาเรียนที่นี่
อืม
นะครับแล้วการส่งเสริมด้านการศึกษาเนี่ยก็ <coughs> ครู
อืม
ก็เป็นตัวส่วนหนึ่งที่ที่จะให้ความรู้กับเด็กงั้นครูก็ต้องเป็นต้นแบบในการที่จะผลิต
อืม ครับ
เยาวชนผลิตนักเรียนให้มีคุณภาพ
อืม
ตรงนี้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือตำรวจตระเวนชายแดนเนี่ยเราก็มี สายการบังคับบัญชาในการกำกับดูแลแล้วก็ โครงการ หน่วยงานอื่นที่มาสนองงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็จะมีเกษตรประมงปศุสัตว์
อืม อืม
อาชีวะ แล้วก็ เกี่ยวกับเทคนิคอะไรเนี่ยก็จะมามามาร่วมด้วยนะตรงนี้ครับ
อืม อืมอืมท้ายสุดเนี่ยครับท่านจะฝากอะไรไปยังผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการเราที่อยู่ทางบ้านนะ
ครับก็ ก็อยากจะ ด้านการศึกษานะครับก็ในส่วนของพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับก็มันเป็นปัญหา
อืม อืม
นะครับไม่ว่าจะสถานการณ์ต่างๆนะครับทำให้การเรียนการสอนเนี่ย ไม่ต่อเนื่อง
อืม
นะครับงั้นคุณภาพการศึกษาของ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย เมื่อเราผลิต
อืม
ออกไปแล้วเนี่ยการแข่งขันถ้าเทียบกับภูมิภาคอื่นเราจะแข่งขันเขาไม่ได้นะครับตรงเนี้ยผมอยากจะ
อืม อืม
อยากจะให้ถ้าเกิด สถานการณ์ดีขึ้นนะครับทุกคนมีให้ความร่วมมือเนี่ย คุณภาพ การศึกษาคุณภาพชีวิตของ พี่น้องชาวจังหวัดสามจังหวัดภาคใต้เนี่ยจะจะดีมาก
อืม
นะครับ
โอเคขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับสวัสดีครับ
บ้าน <laughs> สุดยอด